ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหก เมื่อสืบพยานเสร็จแล้ว ให้ศาลอนุญาตให้โจทก์แถลงการด้วยวาจาก่อน แล้วจึงให้จำเลยแถลงการด้วยวาจาทบทวน ข้อเถียง แสดงผลแห่งพยานหลักฐานในประเด็นที่พิพาท ต่อจากนี้ให้ศาลอนุญาตให้โจทก์แถลงตอบจำเลยได้อีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ห้ามไม่ให้คู่ความแถลงการด้วยวาจาอย่างใดอีก เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล วรรคสอง ก่อนพิพากษาคดี ไม่ว่าคู่ความฝ่ายใดจะได้แถลงการด้วยวาจาแล้วหรือไม่ คู่ความฝ่ายนั้นจะยื่นคำแถลงการเป็นหนังสือต่อศาลก็ได้ แต่ต้องส่งสำเนานั้นๆไปยังคู่ความอื่นๆ